ต่อมานะครับ พอมีเรื่องของขนาดภาพแล้วก็ต้องมีเรื่องของมุมกล้องหรือ Camera Angle นะครับ มุมกล้องก็คือเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของทางเทคนิคว่าตอนนี้เนี่ยกล้องที่เราถ่ายเนี่ยจะมีองศาหรือเอ่อมีมุมมองอย่างไรกับภาพนะครับ จะเป็นคนละส่วนกับขนาดภาพนะครับ มุมกล้องนะครับเราก็จะมีมุมกล้องที่หลากหลายนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูเรื่องของมุมกล้องที่เราใช้ในงานแอนิเมชันหรืองานวิดีโอต่างๆนะครับ ว่ามีมุมกล้องอะไรบ้างนะครับ มาที่มุมกล้องแรกเลยนะครับ เป็นมุมกล้องพื้นฐาน ซึ่งก็คือตอนนี้ที่พวกเราเห็นอาจารย์อยู่นะครับ ก็คือเป็นมุมกล้องที่เราใช้อยู่ก็คือมุมกล้องที่เรียกว่า normal angle หรือมุม eye level นะครับ บางคนอาจจะเรียกมุม eye level ก็คือมุมระดับสายตานะครับ ก็คือกล้องเนี่ยมองตรงมาที่ตัวบุคคลเลยนะครับ ไม่มีการเอียงขึ้นหรือเอียงลง เราก็จะเป็นมุมกล้องทั่วไปที่เราใช้ในงานปกตินะครับ เราก็จะใช้มุมที่เป็น eye level หรือ normal angle นะครับ คราวนี้นะครับพอเป็นมุมที่สองนะครับ มุมนี้นะครับเราจะยึดที่ตัวกล้องนะครับ ถ้าตัวกล้องตรงนี้นะครับ high angle ก็คือกล้องอยู่สูงกว่าวัตถุนะครับเราจะเรียกมันว่า high angle นะครับ high angle เราจะวางกล้องในสูงกว่าตัววัตถุนะครับ ถ่ายกดลงมา ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้มุมกล้องประเภทนี้นะครับ ตัวละครที่ถูกถ่ายนะครับ จะมีความรู้สึกทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นตัวละครที่ถูกถ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยอ่อนแอต่ำต้อย มีรู้สึกว่าเขาตัวเล็กกว่า มีอำนาจน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยนะถ้าเราต้องการสื่อสารตัวละคร ตัวละครที่เราต้องการที่จะ ถ่ายออกมาเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอ่อนแอ บางทีเราก็สามารถใช้เรื่องของมุมกล้องตรงนี้ได้นะครับ high level นะครับ หรือถ้าเกิดเราเป็นการถ่ายสถานที่นะครับ high angle ก็คือเอากล้องมาถ่ายจากที่สูงนะครับ เราก็จะเห็นโดยรวมของสถานที่ว่าตอนนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เห็นเป็นภาพกว้างนะครับ เมื่อมี high angle แล้วก็ต้องมี low angle low angle ก็คือ มุมกล้องอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเสยขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยมุมกล้องนี้ถ้าเกิดเราถ่ายกับบุคคลหรือตัวละคร จะทำให้บุคคลหรือตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีรู้สึกทางจิตวิทยาก็คือทำให้เขาเนี่ยเหมือนมีอำนาจมากกว่า ตรงกันข้ามกับ low angle แล้วครับกับ high angle นะครับก็คือมีมุมกล้องนี้จะทำให้บุคคลหรือวัตถุหรือตัวละครนั้นเนี่ยดูมีอำนาจมากกว่า ดูน่าเกรงขาม ดูเขาเหนือกว่า ดูเขามีพลังทางกายภาพที่มากกว่า หรือเขาอาจจะดูตัวใหญ่มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดมุมนี้มุมกล้องนี้เอาไปถ่ายถ่ายกับสถานที่เช่นตึกตึกราบ้านช่องก็อาจจะทำให้ตึกนั้นดูยิ่งใหญ่ก็ได้ครับอ่า คราวนี้เราก็มี สาม มุมกล้องแล้วนะครับมามุมกล้องถัดไปนะครับ เป็นมุมกล้อง over shoulder นะครับ over shoulder หรือมุมถ่ายมุมผ่านไหล่นะครับ ซึ่งมุมกล้องนี้นะครับจะต้องมีตัวละครประมาณ สอง สอง ตัวอยู่ในช็อตช็อตนี้นะครับ ก็คือมุมแรกเอ่อช็อตแรกก็คือเป็นตัวละคร ที่เราจะถ่ายผ่านไหล่ ส่วนอีก อีกตัวละครหนึ่งก็คือตัวละครที่อยู่ตรงข้ามกับตัวละครที่เราถ่ายผ่านไหล่นะครับ มุมนี้นะครับมักใช้ในการสนทนาของตัวละครนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเหมือนมีมีส่วนเข้าไปร่วมอยู่ในการสนทนานั้นนะครับ แล้วส่วนใหญ่มุมกล้องนี้เรามักจะเห็นพวกรายการที่เป็นการถ่ายการสัมภาษณ์ก็จะนิยมใช้มุมกล้องนี้นะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ ต่อมามุมกล้องถัดมานะครับ เราจะเรียกมันมุมกล้องนี้ว่า พี โอ วี หรือ Point of View นะครับ มุมกล้องนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเป็นในลักษณะของเอ่อแทนสายตาของตัวละครนะครับ ว่าตอนนี้ตัวละครเนี่ยมันทำอะไร ดังนั้นเนี่ยมุมกล้องนี้มักจะ ใช้ร่วมกับเทคนิคการถ่ายทำที่เป็นลักษณะของ handheld หรือการเคลื่อนกล้องตามตัวบุคคลนะครับ มุมกล้องนี้ก็จะให้มุมมองที่แปลกใหม่นะครับ เหมือนว่าเราเนี่ยเป็นตัวบุคคลนั่นเองนะครับ เห็นอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ นะครับ ซึ่งเราจะพบเห็นมุมกล้องนี้เนี่ย มากในพวกเกมออนไลน์ พวกเกมที่ออนไลน์ที่พวกเราเล่นกัน อย่างเช่นโปรแกรมเกม Counter Strike อะไรประมาณนี้ครับเราก็จะเห็นมุมกล้องนี้แทนสายตาตัวละครนะครับ ต่อมามุมกล้องถัดไปนะครับอ่าเป็นมุมกล้องเมื่อกี้เรามี high angle กับ low angle คราวนี้ถ้าเกิดเราสูงมากกว่า high angle เราจะเรียกมุมนี้ว่ามุม bird eye view bird eye view หรือแทนมุมกล้องของมุมตานกอ่าเขาจะเรียกมุมตานก มุมนี้เนี่ยจะสูงยิ่งกว่าองศานะครับ จะสูงยิ่งกว่ามุม high angle นะครับ อาจจะเป็น เก้าสิบ องศาที่ถ่ายลงมาเลยก็ได้ มุมนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะถ่าย ใช้กรณีที่เราต้องการเห็นความกว้างใหญ่ของเมืองนะเห็นความภาพรวมของเมือง มักจะใช้คู่กับขนาดภาพที่เป็น อี แอล เอส Extreme Extreme Long Shot นะครับ เพื่อเห็นความยิ่งใหญ่ความกว้างขวางของเมืองนั้นนะครับ จะเป็นเห็นเป็นภาพรวม นี่ก็คือเป็นมุม Bird Eye View นะครับ ถัดมาจากมุม Bird Eye View ตรงข้ามมุมนกแล้วตรงข้ามกับนกก็คือมุม Worm Eye View หรือมุมหนอนตาหนอนนะครับ มุมนี้จะตรงกันข้ามก็คือกล้องเนี่ยจะอยู่ ข้างล่างนะครับ แทบจะเลี่ยกับพื้นไปเลย ถ่ายเสยขึ้นมานะครับ เห็นตัวบุคคลเนี่ย ตรงจะคล้ายๆกับตัว low level angle นะครับ แต่ว่าจะต่ำเข้าไปอีก มุมนี้นะครับ ถ้าถ่ายเป็นตึก ถ่ายกับตึก ถ่ายกับสถานที่จะทำให้ตึกนั้นนะดูยิ่งใหญ่ เกรงขามโอ่อ่ามากขึ้นนะครับ หรือถ้าถ่ายบุคคลเนี่ยเราจะทำให้ตัวบุคคลบุคคลนั้นเนี่ยที่เราถ่ายมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยมี power มีอำนาจมากขึ้นนะครับ ก็จะคล้ายๆกับมุม low angle แต่ว่ามีองศาที่มากกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับมันยังมีเรื่องของมุมกล้องต่างๆ อีกมากมายนะครับที่ถูกนำมาใช้ในการในการถ่ายทำนะครับหรือในการสร้างสรรค์นะครับ อย่างเช่นมุมเอียง มุมเอียงเนี่ยอาจจะใช้ในการทำให้รู้สึกว่าความไม่ไม่ไม่ปกติของตัวละครนะครับ หรือว่าความไม่สมดุลของตัวละคร หรือว่าอาจจะมีมุมอื่น ๆ ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เราก็มีมุมกล้องหลากหลายมากมายนะครับ ที่เราเอาไปใช้ ซึ่งในความหมายของมุมกล้องต่างๆนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะครับ ในผู้กำกับหรือว่าในเรื่องบางเรื่องในมุมบางมุมกล้องเนี่ยเขาก็ถูกนำไปตีความหมายในรูปแบบอื่นๆก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ มุมกล้องต่างๆนี้มันก็เป็นเหมือนศิลปะนะครับที่สามารถตีความได้มากกว่าที่เราพูดไปนะครับ